จากตอนที่แล้วพวกเจ้าดาวน์โหลด Buster Blitz มาหรือยัง วิธีต่อสู้ในโลกของข้าน่ะเหรอ ง่ายๆ พวกเจ้าก็แค่เล็งให้นิ่งแล้วกระแทกให้ร่วง อีโวให้เทพ แล้วก็อัด skill สุดพลัง อัด skill ไงแต่ข้ายังไม่มีทีมเลยนี่นา ยังไงพวกเจ้าก็ช่วยข้ามาต่อสู้กับเหล่าร้ายด้วยเถอะนะ มาดาวน์โหลดกันเลย เอารออะไรกันอยู่เล่าไปดาวน์โหลดกันเลยสิ